สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Kan Lingpaoklui นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกตัวเรและตัวโดนะคะ ฟลุตจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ช่วงเสียงนะคะ หรือ 3 ออกเตปนะคะ ก็คือโด เรมีฟาซอลลาทีโด อันนี้คือ 1 ออกเตป แล้วก็ขึ้นไปเรมีฟาซอลลาทีโดอีกเป็น 2 ออกเตป จนกระทั่งขึ้นไปอีกออกเตปหนึ่ง โดเรมีฟาซอลลาทีโดขึ้นไปเป็น 3 ออกเตปนะคะ หรือว่า 3 ช่วงเสียงนะคะ ทีนี้ วันนี้จะให้ฝึกตัวเรออกเตปต่ำหรือช่วงเสียงต่ำของฟลุตนะคะ การจับนิ้ว ตัวเรออกเตปต่ำก็จะกดนิ้วมือซ้ายนะคะ นิ้วชี้ เว้นมาแล้วก็นิ้วนาง นิ้วกลางอันนี้นะคะ ส่วนนิ้วโป้งก็จับที่เดิมตรงนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะ มือซ้ายนะคะ ส่วนมือขวา ก็ นิ้วชี้นะคะ นิ้วกลาง นิ้วนาง แค่นี้ นิ้วก้อยไม่ต้องกดนะคะ ยกขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือเรออกเตปต่ำนะคะ เสียงที่ออกมาก็ประมาณนี้ ค่ะ เมื่อสักครู่เป็นตัวเรต่ำนะคะ ออกเตปต่ำหรือช่วงเสียงต่ำ ทีนี้เราจะให้ฝึกช่วงเสียงกลางไปด้วยนะเสียงกลางเนี่ย
ช่วงนะคะ
เราก็แค่ ปล่อยนิ้วชี้ข้างซ้ายขึ้น 1 นิ้ว แค่นั้นเองก็จะเป็นตัวเร ช่วงเสียงกลางหรือออกเตปกลางนะคะ เสียงที่ออกมาเดี๋ยวจะเป่าให้ฟังนะคะ อันนี้คือช่วงเสียงกลางนะคะ ส่วนช่วงเสียงต่ำก็คือ เห็นไหมคะ ตัวต่อไป ตัวโด ง่ายมากๆนะคะ ตัวโดก็คือให้ปล่อยนิ้ว จากตัวเรทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็ จับโดยเริ่มจากนิ้วชี้ซ้ายนะคะ นิ้วชี้นิ้วเดียวนะคะ แล้วก็ นิ้วก้อยข้างขวา นิ้วเดียวเช่นกัน ส่วนนิ้วโป้ง ข้างขวานะคะ เราใช้ประคองเครื่อง ด้านซ้าย นิ้วโป้งเราไม่กดนะคะ เราจะใช้การประคองฟลุตโดยการใช้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ หนีบเอาไว้กับฟลุตนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ แนบเข้ามาอย่างนี้นะคะ แค่นี้ จับอย่างนี้เห็นไหมคะ พยายามล็อกให้อยู่นะคะ แรกๆอาจจะยากนิดนึง เอ๊ะ ล็อกยังไงไม่ค่อยอยู่ ก็ต้อง พยายามประคองนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ สำหรับคนนิ้วยาว ไม่แน่ใจว่าหนีบแบบนี้ได้หรือเปล่านะคะ แต่อันนี้คือด้วยความที่เป็นคนนิ้วสั้นเนาะ มันก็ ลงล็อกพอดี <laughs> นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้ นะคะ ก็จะล็อกพอดี อันนี้คือตัวโดออกเตปกลางนะคะ ออกเตปกลาง ส่วนออกเตปต่ำเนี่ย เดี๋ยวไว้บอกคราวหน้าดีกว่าเนาะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้เชื่อมตัวเรกับตัวโดนะคะ เชื่อมระหว่างตัวเรออกเตปกลาง หรือช่วงเสียงกลางนะคะ กับตัวโด อันนี้คือตัวเรนะคะ ส่วนตัวโด ออกเตปกลาง หรือช่วงเสียงกลาง เดี๋ยวจะเชื่อมให้ดูนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งฝึกแรกๆนะคะ อาจจะรู้สึก ฝืนนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันจะ นิ้วที่เราจับเนี่ย บางทีเราจะยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน ยังจับไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ อาจจะต้องเอื้อมไปดูบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอื้อมไปดูก่อน แล้วก็สลับเนาะ ระหว่างอย่างนี้นะคะ ตัวเร ตัวโด เร โด เร โด อย่างนี้นะคะ ฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึก คุ้น มากขึ้นนะคะ จนกว่าเราจะคล่อง แล้วค่อยไปตัวอื่นๆกันต่อนะคะ วันนี้มีแบบฝึกหัด ให้มาฝึกนะคะ สำหรับการเชื่อมตัวโดกับตัวเร ให้มีความคล่องตัวนะคะ ให้ทุกคนจินตนาการ นึกถึงทำนองเพลงภาคใต้นะคะ เนี่ยค่ะ คือตัวโดกับตัวเรแค่2ตัวเท่านั้นนะคะ เราจะใช้เป็นออกเทปกลางหรือช่วงเสียงกลางนะคะ เพราะถ้าเป็นช่วงเสียงต่ำสุดเนี่ยมันจะ คนที่เพิ่งเริ่มใหม่ๆมันจะเป่ายากนิดนึง ทั้งการใช้ลมแล้วก็ทั้งการใช้ นิ้วมือนะคะ เดี๋ยวให้ใช้ที่ออกเทปกลางนะคะ ฝึก อย่างนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้จะให้ฝึกแค่ 2 ตัวนี้ก่อนนะคะ เอาให้คล่องๆเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ ฝืนนิดนึงนะคะแรกๆ ชอบก็กดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย